รีวิว MG S5 EV ที่งาน MOTOR SHOW 2025 ค่ะ สำหรับ S5 EV เป็นรถ crossover 5 ที่นั่ง ไฟฟ้า 100%ค่ะ มีมาจัดจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นย่อยค่ะ เริ่มต้นที่รุ่น D ค่ะ ราคา 719,900 วิ่งได้ระยะทางสูงสุด 416 กิโลเมตรค่ะ สำหรับรุ่น X นะคะ ราคา 779,900 บาท วิ่งได้ระยะทาง 416 กิโลเมตรค่ะ โดยออปชันที่เพิ่มเข้ามานะคะ หลังคา panoramic sunroof กล้องรอบคัน 360 องศา Wireless Charger และประตูท้ายไฟฟ้าค่ะ และรุ่นท็อปของ S5 EV นั่นคือรุ่น V ค่ะ ราคา 899,900 รุ่นนี้เป็นรุ่น long range ค่ะ วิ่งได้ไกล 550 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง มาตรฐาน NEDC ค่ะ ในส่วนของออปชันต่างๆ จะเหมือนรุ่น X เลยค่ะ สำหรับในงานมอเตอร์โชว์ลูกค้าจะได้รับดอกเบี้ยพิเศษ 1.99 นาน 48 เดือน พร้อมประกันภัยชั้น 1 และของแถมอีกมากมาย สำหรับ MG S5 EV Warranty แบตเตอรี่แรงสูง ชุดมอเตอร์ไฟฟ้า และชุดควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้า ตลอดอายุการใช้งานแบบ Lifetime สำหรับลูกค้าที่สนใจเข้าร่วมงานสามารถติดต่อได้ที่ 099-615-4636 แต้วค่ะ และพบกับแต้วได้ที่ MG เอเบิล ปทุมธานีค่ะ